สวัสดีครับพี่ม่อน
ค่ะ ตอนนี้ตลาดก็ไปเรื่อยๆ หุ้นกลุ่มน้ำมันนะฮะ ก็มากันเรื่อยๆ
ครับ
หุ้นกลุ่มน้ำมันที่จะกระชากตลาดได้แรงไหมคะคุณต้อง
ครับ เรื่องน้ำมัน rebound ทีนี้ก็คือต้องระวังนะครับเพราะว่า
ค่ะ
วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเห็นเราเห็นแรงขายอ่ะที่เป็นแท่งเทียนแดงๆยาวๆนะครับแล้วก็ไปปิด
ค่ะ ค่ะ
low ที่หุ้นปตทนะครับ387นะครับ
อ่า
แล้วก็วันนี้ก็เลยมี rebound ขึ้นมาหน่อยนึง
อ๋อ
ทีนี้นะครับ ให้สังเกตดูเลยว่าเขาเปิด gap ไปตรง400อะครับไอ้ gap นั้นอะโอเคมันเป็นปันผลนะครับวันที่29ที่มี XD นะครับ10 บาทนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เปิด gap ลงมาทิ้งลงมาแล้วไปทำ low เลยนะครับแล้วก็ถ้าหลุดปตทนะครับถ้าหลุด386เนี่ยนะครับไม่ดีนะครับ
อืม
หลุด386ไม่ดีนะครับ
อ่า
คือสัปดาห์นี้อาจจะมี rebound เพราะน้ำมัน rebound นะครับแต่ถ้า
ค่ะ
rebound ไปไม่ไกลนะครับไม่สามารถผ่านที่397ได้นะครับ398ได้นะครับไปยืน gap ตรง400เนี่ยนะครับผมว่า ก็เหมือนเดิมครับ นะครับพลังงานนะครับใครมีก็ทยอยปล่อยไปนะครับ
อ่าค่ะ
ดีกว่า ก็ถ้าตลาดปรับตัวลงมาแนวรับตลาดนะครับไว้1573นะครับตรง
อืม
Fibonacci retracement 38.2 ตรงเนี้ย
ค่ะ
นะครับมันคือมันมีระยะไงครับนะฮะ
อืมอ่ะจุดระหว่างอีก10จุดถอยหลังลงไปนะคะ
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมรอ short นะครับถ้าหลุด1573นะครับก็
อืม
short ซีรีส์ M17 นะครับราคาตอนนั้นเท่าไหร่เท่านั้นก็
อืม
follow short ไปนะครับแล้วก็เอา1573ตรงนี้นะครับเป็นจุด
อืม
stop loss ถ้าตลาดกลับไปยืนได้ นะครับตอนนี้กลยุทธ์ตอนนี้ก็คือผม
ค่ะ
defensive ละนะครับ
อืม
ก็เลือกหุ้นเป็นรายตัวธีมหุ้นของผมก็คือหุ้นที่มี net cash เยอะๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
อัปเดตหุ้นที่แนะนำไว้นะคะ
ครับเมื่อเช้าบีแลนด์นะครับวันนี้ปิด
ค่ะ
high ที่บาท86นะครับเพราะว่าเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับจะทราบผลว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะผ่านครม.ไหมนะครับ
ค่ะ
ครับถ้าผ่านครม.โดยที่มันก็จะมี2กรณีคือผ่านด้วย master plan สายหลักอย่างเดียวกับผ่านด้วยมีส่วนต่อขยาย นะครับคือไม่ว่าจะผ่านแบบไหนถ้าผ่านแบบ
ค่ะ
master plan สายหลักนะครับเราไม่มีส่วนต่อขยายยังไงบีแลนด์ก็ได้ประโยชน์แต่ว่ามันไม่ได้ทางตรงไงตรงๆคือผ่านหน้า แจ้งวัฒนะนะครับแต่ถ้า
ค่ะ
มีส่วนต่อขยายนะครับเข้าไปอีก2สถานีเขาก็ได้ประโยชน์เต็มๆนะครับงั้นส่วนต่อขยายตรงนี้มันจะเป็นจุดพลิกชีวิตอะนะครับเมื่อทำให้ asset ของ บีแลนด์ เนี่ยมันมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับงั้น
ค่ะ
ในระหว่างตรงนี้ครับที่รอรู้ผลเนี่ยผมว่าราคาหุ้นเนี่ยมันค่อยๆขึ้นไปรับข่าวตรงนั้นอยู่แล้ว นะครับครับผมงั้นก็ผมว่ายังซื้อได้นะครับต่ำกว่าบาท90ซื้อได้นะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับสามารถราคาหุ้นบีแลนด์สามารถยืนปิด
ค่ะ
ได้ high เลยแบบนี้นะครับผมว่า ดีนะครับพรุ่งนี้ก็คือไป test ที่บาท 89 นะครับ
อืมค่ะ
อีกตา1บาท 89 เนี่ยก็คือ Fibonacci Retracement 38.2 เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านไปได้เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะไป test high เดิมคือ
ค่ะ
บาท 98 นะครับ
ค่ะ
ครับ ถ้าผ่านบาท 98 มันก็คือขึ้นไปทะลุ 2 บาทนะครับ ครับงั้นผมว่ารอบเนี้ย
โอ้
มีลุ้นนะครับงั้นถ้ารอดูครับพรุ่งนี้ถ้าผ่านคือก็แนะนำมาตลอดนะครับ ทีนี้ ถ้าต่ำกว่าบาท 90 นะครับ ผมยังแนะนำนะ แต่ถ้าทะลุบาท 90 อย่างนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็ ไม่รับผิดชอบแล้ว
ได้ค่ะ ค่ะอ่ะ
นะ <laughs> ครับ ครับครับผม
หุ้นตัวอื่นตัว TK ตัวทิปล่ะคะ
TK นะครับ TK เนี่ยราคากองพื้นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ผมว่า น่าคือรอที่ 11.50 บาทดีกว่า นะครับ รอ 11.50 บาทให้ยืนได้เนี่ยนะครับ มีวอลลุ่มเข้าเนี่ยนะครับค่อยเล่นอีกรอบ แต่ถ้าใครสามารถเก็บ
หาให้หน่อย
long term ได้นะครับ ราคากองพื้นแถวนี้ 11 บาท ต่ำกว่า 12 บาทแถวนี้ยังไงก็แนะนำให้เก็บนะครับ แต่ถ้าใครจะเล่นแบบสั้นๆ ซื้อแล้วมาเลยอย่างเงี้ยมันก็ราคามันก็ต้องยืน
อืม
11.50 บาทได้
จ้ะ
นะครับงั้นก็เป็นหุ้นถือยาวตรงนี้นะครับ หุ้นเก็บถือยาวได้
ค่ะ
มี story ของตัวเองนะครับลุ้นงบได้ทุกไตรมาสนะครับ
ค่ะ อ่า
ส่วนทิพยะนะครับทิพยะเนี่ย ก็วันนี้ราคาขึ้นมานะครับ
47 200 หุ้น
ขึ้นมา test 47 volume ไม่มีนะครับก็
ค่ะค่ะ
เหมือนเดิมนะครับ โซนเนี้ยโซนเลเวลต่ำกว่า 48 เนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้เก็บ
อืม
เพราะว่า long term เนี่ยนะครับ ดีมากได้ธุรกิจประกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอร์ตลงทุนเขาจะได้ประโยชน์จากตราสารหนี้
อืม ค่ะ
นะครับ ที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ ได้ประโยชน์ตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่อาจจะมีผลกระทบนิดหน่อยในช่วงต้นๆนะครับ ที่เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไอ้ตราสารหนี้ระยะยาวอาจจะมีunrealized นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ขาดทุนจริงไงเพราะสุดท้ายเขาก็ถือจนครบอายุแล้วก็ roll ใหม่ นะครับงั้นระยะสั้นอาจจะมีผลกระทบนะครับจากตราสารหนี้ระยะยาวที่ถือไว้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
long term แล้วเนี่ยสุดท้ายก็ roll ได้นะครับ แล้วก็จะได้ประโยชน์จากตราสารหนี้ที่ roll เราได้ดอกเบี้ยเยอะๆนะครับงั้น
ค่ะ
ยังไงก็แนะนำต่ำกว่า48ครับ แนะนำให้เก็บนะครับ
อืม
อันนี้ก็ long term นะครับ มันเล่นสั้นๆไม่ได้อยู่แล้วเพราะไม่มีสภาพคล่อง
ค่ะค่ะค่ะลงทุนระยะยาวคำว่า
นะครับ
long term นี่ขนาดไหน
long term เนี่ย เอาคือก็ไม่ไกลมากอะผมว่าเล่นได้ทั้งปีครับภายในปีนี้นะครับไม่ได้ถึงกับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะอืม
เหมือนบีแลนด์3 ปี 3เด้งนะครับ
แล้วยูแวนแล้วคุณต้อง
ยูแวนก็เก็บไว้เล่นช่วงไตรมาส
ค่ะ
2ไตรมาส 3ครับ ตอนนี้เนี่ย ประกาศงบ ผมบอกก่อนนะว่าประกาศงบ Q1 นะครับ ช่วงพฤษภาเนี้ยนะครับ งบไม่ได้สวยนะครับ เพราะว่าไตรมาส 1เป็น low season นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าให้เก็บทยอยเก็บไว้ก่อนผ่าน low season ในช่วงนี้นะครับเพราะไตรมาส2เนี่ยจริงๆตอนนี้มันเข้าสู่ไตรมาส2แล้วนะครับคือเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับงั้นไตรมาส2เนี่ยผลผลิตปาล์มของเขาเนี่ยจะออกมานะครับงั้นมันจะเป็น high season จาก2ไป3ตรงนี้นะครับงั้นแนะนำเก็บยูแวนก็เป็น
ค่ะ
net cash เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นปาล์มที่ผมว่าคือครบวงจรที่สุดละในประเทศไทย
อ่า ค่ะ
นะครับ
อืม อ๋อโอเค
ครับแถว 7บาทคือต่ำกว่า7.50 บาทเก็บครับ
ข้างบนเท่าไหร่คะคาดหวัง
คือไฮเดิมเนี่ย8.90 บาทนะครับคือผมมองเนี่ยถ้าทางเทคนิคนะครับขึ้นไปคือเขาลงมาจากระดับ15บาทเนี่ยนั้นเอา15บาทลงไป5บาทนะครับเอาครึ่งทางเนี่ยสัก10บาทเนี่ยผมว่าเป็นไปได้
อืมอ่ะ
นะครับในปีนี้นะครับเป็นไปได้ในทางเทคนิคนะครับ
ค่ะก็แต่ต้องลงทุนใช่ไหมคะ
ใช่ภายในปีนี้ครับก็ไปรอดูไตรมาส2ไตรมาส3ครับเป็น high season ของเขา นะครับ
ก็นี่ไงไตรมาสสองแล้วนะ
ใช่ใช่งั้นก็ แต่ช่วงนี้นะครับ
ไตรมาสสองสองวัน
<laughs> เริ่มเข้าไตรมาส2นะครับเพราะว่าเขายังมีงบที่จะประกาศพฤษภาเนี่ยอาจจะเป็นตัวถ่วงตัวเลขไม่สวยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคือบอกไว้ก่อนไงว่าเราไม่ได้เล่นดุลงบ
<laughs> อ่าฮะ อืม ค่ะ
ไตรมาส1นะครับเราเก็บเพื่อที่จะไปเล่น รันไตรมาส2ไตรมาส3นะครับ
อืม
ครับผมก็ต้องให้เวลาครับเพราะว่าหุ้น
อ่ะ
จะขึ้นไปจาก7ไป10นะครับมันไม่ได้ขึ้นวัน2วันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะโอ
ครับช่ว้งนี้ทยอยเก็บครับเพราะว่าคืออยากจะเก็บมากก็เก็บไม่ได้อยู่แล้วอ่ะยูแวน
ค่ะใช่ใช่สภาพคล่องน้อย
ครับ ครับ ใช่สภาพคล่องน้อยก็ค่อยๆเก็บประกันนะครับ
อืม
ครับดาวไซด์ต่ำนะครับ
อ่ะ ค่ะอ่ะก็เป็นรายละเอียดของคุณธวัชชัยทองดีนะ
ครับผม ครับผม
หุ้นเขาก็ต้องเก็บนะฮะอ่ะ
ครับ
ก็บอกหุ้นนางฟ้ามาแล้วนะอืม
ได้แล้ว <laughs> คุณนางฟ้านะครับก็ต่ำกว่าบาท90ครับมีแรงซื้อสะสมได้เลยนะครับ
ไปบอกเจ้าทิพย์ด้วยทำไมเจ้าเคาะแค่200หุ้นน่ะเจ้าเลียนแบบพี่ม่อนเหรือเจ้า เจ้าฮะเจ้าเทป เจ้าเทป
คือ
<laughs> ขอไปทำไมทำแพะทำแกะเหรอ200หุ้นอ่ะ อืมไปบอกเจ้าทิพย์ให้ด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะก็เป็นรายละเอียดวิธีการลงทุนของคุณธวัชชัยนะคะคุณธวัชชัย